เราจะเปลี่ยนสตู Epic Time เป็นบ้านลูกโป่งครับผม
เดินเข้าไปทำงานไงก็ได้ให้ลูกโป่งห้ามแตกแล้วถ้าสมมติเดินไปนั่งที่ได้ครบสามวิถึงจะถือว่าได้เข้างาน
นี่ไง
แล้วมันไปทางไหนแล้วเนี่ย
พาโน่มาทำอะไรตรงนี้ทำไมไม่ไปทำงานถ้าไม่ทำงานแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงห้าล้านซับ
ฮะ เนี่ยก็ไม่บอกให้คนดูไปกด subscribe ถึงห้าล้าน sub สวัสดีครับผมผมเอกดู Epic Time ฮะจะบอกว่าวันนี้ครับเป็นวันที่ผมมาเช้ากว่าทุกวันฮะมาก่อนบ่ายสองเพราะวันนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าครับผมและผมไม่ได้วันนี้ครับผมมากับแฟนผมนะครับทับทิมนั่นเองนะครับผมนะ
ใครใครใครแฟนคุณมันหมดไปแล้ว
โอ้ครับทิมมันเปิดตัวแล้วคลิปนั้นน่ะ
มันมีแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ
คุณเป็นแฟนผมแล้วคุณทับทิม
ไม่ใช่ค่ะ
และคนนี้คือน้องนนท์ฮะคือเด็กฝึกงานฮะคือเรียกเด็กฝึกงานมาช่วยวันนี้เราจะเปลี่ยนสตู Epic Time เป็นบ้านลูกโป่งครับผมวันนี้ครับผมจะทำการทำการเล่นเกมชิ้นหนึ่งฮะจะบอกว่าผมเนี่ยจะลูกโป่งเนี่ยทั่วสตูเลยทุกคนคือแบบจะแปะทั่วสตูแล้วแล้วก็แบบตามพื้นตามทางตามโต๊ะซึ่งผมจะให้ทีมงานใส่ชุดเข็มมาผมทำไปแล้วครับให้ทีมงานเดินเข้ามาทำงานโดยการปิดตาแล้วนั่งอยู่กับที่นะครับซึ่งทีมงานคนไหนนะครับที่เดินเข้ามาแล้วลูกโป่งไม่แตกแล้วนั่งทำงานมานั่งประจำที่ได้เนี่ยแสดงว่า
เก่ง
ถูกต้องเก่งทำงานตอนแต่ถ้าใครเดินแล้วมันแตกต้องกลับไปเดี๋ยวผมสาธิตดูไอ้นนท์นนท์นนท์ถือถือเดี๋ยวพี่ถือ vlog ไม่ค่อยเป็นนะดูดูมุดไอ้ตาเดินมาอย่างงี้หลับตาเดินไอ้ตาจะใส่ชุดเข็มที่ผมทำมานะครับเดินมาอย่างงี้เดิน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 อย่างงี้เดินหลับตามามันต้องจำที่แล้วมันนั่งตรงนี้มันก็จะเดินมาอย่างนี้ทุกคนมันก็จะเดินมาอย่างนี้ปุ๊บระหว่างเดินก็จะมีลูกโป่งเว้ยถ้ามันเดินแล้วมันมีลูกโป่งแตกตรงตัวมันที่เข็มไปเกี่ยวมันต้องกลับไปเริ่มใหม่นะครับแต่ถ้ามันนั่งเปิดตาได้แปลว่าคุณชนะคุณทำงานได้
อ้าว แล้วถ้าสมมติทำงานไม่ได้อะแบบก็ทำแตกเรื่อยๆเป็นสิบรอบอะ
ใช่ ใช่
ใช่คืออะไร
ก็ใช่ไงคือพูดง่ายคือต้องเดินมาไงก็ได้ไม่ให้ลูกโป่งแตก
อ้าวแล้วถ้ามันแตกไปเรื่อยๆไม่หยุดเลยล่ะ
ก็ไม่ได้ทำงานวันเนี้ย
ไม่ทำงาน
ใช่ก็ไม่ได้ทำงานไงก็ต้องทำให้ลูกโป่งจะแตกไง
เพื่ออะไร
เพื่อคลิปให้คนดูสนุกสนานนะครับก็อยากจะบอก
เดี๋ยวให้ทีมงานมาทำงานก็ต้องทำงานสิไม่ใช่ไปขัดขวางไม่ให้เขาทำงานคุณเรียกผมมาทำอะไรในเช้าคุณภานุ
กัน และตอนนี้ครับเราก็ได้ทำห้อง Epic Time เป็นห้องลูกโป่งแล้วครับผม บอกเลยว่ายากมากที่เข้ามาทำงานได้เพราะว่าผมบอกเลยว่ามันจะมีชุดหนามผมบอกแล้วครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าชุดหนามเป็นยังไงฮะ
ใช่ผมบอกแล้วครับแล้วผมก็บอกด้วยว่าแบบทุกคนนะครับเวลาเขาทำงานกันนะครับเขาอยากให้ทีมงานมาทำงานกันครับแต่คุณเนี่ยครับขัดขวางทีมงานมาทำงานทำไมครับผมไม่เข้าใจครับ
<laughs> ไม่เป็นไรรอช้าแต่ตอนนี้ผมว่าอีกสักประมาณชั่วโมงนึงทีมงานจะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวผมให้น้องกินไปเสิร์ฟรอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะพามาดูก่อนว่ามันไม่ได้ธรรมดาคุณให้เขานั่งทำงาน
ไอ้ตา ไอ้นนท์มึงแปลกเหรอวะผมเองครับมึงจะนั่งยังไงมึงแปลกจริงอย่างงี้มันยากไปแต่ไม่รู้ผมไม่รู้อะถ้าแตกก็ต้องเริ่มใหม่ครับทุกคนผมบอกเลยว่าเดี๋ยวลอง
สิบรอบมาบอกเลยตรงเนี้ยสิบรอบ
เดี๋ยวไปดูครับว่าทีมงานใครจะมาคนแรกแล้วเริ่มเล่นทันทีครับผม
โอ้
มาแล้วครับพี่ขวัญนะ
พี่ขวัญ
เร็วแชมป์ไม่ได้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 
มาทำอะไรกันช้าอ่ะพี่
เออขึ้นมาขึ้นมาเร็วนะครับน้องแชมป์ครับมาช้าทุกวันเพราะเขาเป็นเด็กดีนะครับทุกคนนะแชมป์ครับวันนี้เรามีเกมให้เล่นนิดหน่อยนะแชมป์วันนี้เราจะเข้างานปกติไม่ได้ครับแชมป์
คุยกับแชมป์หรือคุยกับใครอ่ะ
เอาเออคุยกับแชมป์ไงคุยกับคนดูคุยกับคนดูวันนี้ครับเราเข้างานปกติไม่ได้แชมป์คือ
ภารกิจอะไรพี่
อย่าเพิ่งเข้าห้องวันนี้แชมป์แต่งตัวก่อนอะแชมป์อ่าใส่ปลอกแขนเดี๋ยวให้น้องแชมป์แต่งตัวแป๊บหนึ่งฮะ อยากจะบอกว่าที่ทำงานเนี้ยตอนเนี้ยเต็มไปด้วยเนี่ยแชมป์
โอ้โห
เราจำทางได้แชมป์ต้องไปนั่งที่ตรงนั่งของพี่ตรงนั้นไอ้ตรงที่มีสีฟ้าเห็นปะ
ครับ
โดยห้ามลูกโป่งแตกโดยเป็นไงห้ามลูกโป่งแตก
มันห้ามได้ด้วยเหรอวะ
นั่งลงกับโต๊ะเก้าอี้แล้วนั่งค้างไว้สามวิเดี๋ยวพี่นับเอง
ถ้าแตกถ้าแตก
ถ้าแตกกลับมาเริ่มใหม่ไม่ได้ทำงานยังไม่ทำงานวันนี้ถ้าแตกปุ๊บกลับมาใหม่ใครเข้างานสายที่โดนเลย
โอ้ ไล่ออกไล่ออก
เออ โอเค เฮ้ยก่อนไปเดี๋ยวพี่จะมีแจ็คพอตแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จะกดอะไร
แจ็คพอตแต่ละรอบผมจะมีลูกโป่งใหญ่อันหนึ่งไว้นะฮะทุกคนไอ้แชมป์จะผ่านมาทางนี้ฮะแต่ผม <laughs> จากกล้องก็กลัวเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะฮะผ่านทางแชมป์โอเคเข้ามา Easter egg แล้ว
อ่าปิดตากันต้องปิดตากันหมุนตัวหมุนตัว
เออหมุนตัวหมุนตัว
อีกเหรอ
หมุนตัว อ่านับสอง อ่าโอเคโอเคโอเคหมุน
เดินไปเลยเออเดินไปเดินไป
ถ้าพร้อมแล้วเดินไปเลยครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ถ้าแตกกลับมาเริ่มใหม่ไม่ได้ทำงานยังไม่ทำงานวันนี้ใครเข้างานสายที่โดนอะไร
ไล่ออกไล่ออก
เอ๊ะกลับมาออกคุกออกมาออกมา
ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ
ออกมามึงไม่ผ่านอย่างเงี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเรือฟังมาแป๊บนึงแป๊บนึงถอดถอดก่อนถอดก่อนเออเปิดเปิดตาก่อน
เรื่องฟังอ้าว morning ค่ะพี่
ถอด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 
ถอดเลยเหรอ
ทีมสวัสดีค่ะพี่อ้าวน้องตาลน้องตาลมาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วอะไรกัน morning
เออทับทิมเขาว่ามันยากเกินไปว่ะจากเมื่อกี้มันทั้งตัว
อืม
เขาว่าเอาสักชิ้นส่วนไหมเราโดยการสุ่ม
โอ้
เอานี้ชี้หมายถึงอะไรเฮ้ยจะฟังไปนู่นไปนู่นรอก่อน
พี่ตาลเขามีอะไรกันไม่รู้
ชี้ชี้หมายถึงอะไรชี้ชี้คืออะไร
ชี้ถุงมือ
ชี้ถุงมือ
กลางปอกแขน
กลางบอกแขน
นางถุงเท้า
เฮ้ยทับทิมอะไรอ่ะ
อันแน่มุกเดิมไม่เคย อะไรนะ
อุ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะ
มาจากไหนอะ
ให้เลือก
มีนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง
เดี๋ยวเลือกเลือกอะไรทำอะไรเอ้ยอยู่มาสิ
ไม่ให้เลือกก่อนชี้กลางนิ้วนางอะให้เลือกเอาอะไรของเรือฟังเอาอะไร
นิ้วนางอ่านิ้วนางอะ
เอานิ้ว เอานิ้วนางเอานิ้วอะไร
นิ้วกลางก็ได้พี่
อ่า
อ่าโอเค
เท่ากับเรือฟังได้อะไร
ได้ถุงเท้าได้ปอกมือ
นิ้วกลาง
ได้ปอกมือเข้าไปทำงานเองก็ได้ห้ามโป่งแตก
โอ้โห
วิธีชนะคือเข้าไปนั่งกับโต๊ะตัวเองแล้วนั่งสามวิถือว่าผ่านใครมาสายสุดในทีมงานเราดูเลย
ดูไล่ออกเหรอ
เออ
พี่แต่คลิปผมยังตัดไม่เสร็จเลยนะ
เออไม่สน ไม่สนมันคือเกมตาลตาลอยากมาสายสุดมามาสายโดนอะไร
โอเคโอเคไล่ออก
เออครับทีมปิดตายตาลเดี๋ยวจะปิดตั้ง
มา
Easter egg ตรงไอ้ตาลก่อน ไอ้ตาลกูว่ามึงหลายรอบ ตรงนี้เป็นไง เข้าไปเลยครับที่ประตูจำโต๊ะตัวเองได้ไปไปแล้วไปแล้วทีมมาดูแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วขยับขวาหน่อยทุกคน
ตาถือว่าโชคดีตาถือว่าโชคดีครับเพราะว่าได้ไม่ได้ตรงขา
เจออีกแล้ว เหมือนเจอว่ะเหมือนเจอขยับซ้ายหน่อย
คนแรกที่จะเข้างาน Epic Time วันนี้คือใครนะใครจะเข้าคนสุดท้ายนะเนี่ย
มันถึงโต๊ะโต๊ะยังอ่ะเหมือนจะเลยแล้วปะเลี้ยวขวาโอ้ย
โอ้โหดู
เฮ้ยทำไม
ไปเลยไปตรงไปตรงไปตรงไป
โอ้โห เฮ้ยอะไร
ข้างขวาข้างขวาอีกนิดนึงข้างขวาอีกนิดนึง
ข้างขวาหันขวา
อุ้ยพี่มันเยอะจังอ่ะ อุ้ยโต๊ะกูจริงปะเนี่ย ทำไมมันเยอะจังอ่ะ
แต่
ฮ่า
ตาลเหมือนจะรอดแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยตาล skill โหดว่ะ
มันโต๊ะผมใช่ไหมเนี่ยนั่งได้เลยมั้ง
งู
ได้แล้วได้แล้ว ฮ่า
หนึ่ง
สองสามเฮ้ย
อะไรอันนี้คือผ่านแล้วเหรอพี่
ผ่านแล้วสามวิ
จริงปะเนี่ย
ตาได้เข้างานคนแรกแล้วทุกคน
ถือว่าผ่านไหมนี่ถือว่าผ่านไหม
ผ่านแล้ว
อะไร
ผ่านผ่านแล้วเข้ามาคนแรกครับผมโอ้ เอางี้ไหมเขามาก่อนให้เขาเข้าไปพร้อมกันเลยไหม
นะ ต้องให้เขาไปพร้อมกัน
แชมป์จะเลือกชิ้นส่วนไหนเรือฟังสุ่มได้นี้ต้องสุ่มนี้ตลอดอ่ะเอาอะไร
เอานี้นะครับ
โอ้ยใส่ขนาดนี้เราไม่ต้องเลือกแล้ว
เอา เอานี้เหรอเอาพร้อมแล้วเข้าไปทั้งคู่แล้วใครเข้าก่อนเริ่มใครแตกปุ๊บต้องยิงดึงออกมาเลยนะเฮ้ยมาแล้วว่ะโอ๊คแชมป์หยอกหยอกโอ๊คอุ้มอิ่มฮะแล้วคน
มามาเดี๋ยวเขาจัดการเองพานุเข้าไปดูข้างในมาสายกับเพื่อนดูนี่นะทุกคนดูนี่
เออ
อะไรวะเนี่ย
ตีนใครวะ
ตีนกูนี่
แชมป์ไปยัง
ไป ตีโดน
มี เฮ้ยแชมป์แชมป์ไปไปไกลยังวะ
แตกแตกแตกแชมป์ออกมาเปิดตามึงอะเปิดตามา
เดินเข้าไปทำงานยังไงก็ได้ให้ลูกโป่งห้ามแตกแล้วถ้าสมมติเดินไปนั่งที่ได้ครบสามวิถึงจะถือว่าได้เข้างานไม่งั้นเราก็เข้างานสายกัน
นี่ไง เดี๋ยวฟังทำอะไรอะ
ตื่นตื่นตื่น
บอกไอ้เหี้ยดินก็แตกอีกนี่หว่า
แชมป์ฟัง เราแจ็คพอตแตกทุกคนหยุดเปิดปิดตาออกมาแจ็คพอตแตกคือตอนนี้ครับทุกคนใครโดนแจ็คพอตต้องตายหมดฮะออกไป reset ใหม่สมมติไอ้นั่นกำลังนั่งอีระเบิดตุ้มไอ้นั่นช่วยไอ้นั่นช่วยตายกันหมดนะฮะวางไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าทุกคนจะได้มีสิทธิ์เท่าเทียมเพราะโอ๊กก็นั่งนั่นนู่นนี่นั่งนั่งกันนะครับผมเอาตรงนี้เหมือนเดิมครับ
มาแต่เช้าไม่ได้เข้างานเลยนะ
ลุ้นกดตัวเองออกให้รอดนะครับ
แล้วถ้าเกิดมันแตกอ่ะ
แตกก็กลับมาออกมาใหม่ครับห้ามแตก
เราเข้าไปนั่งที่เราเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะตัวเองโอ้ลูกโป่ง
เฮ้ยไอ้นี่มันลูกใหญ่นี่
ทุกคนไม่ต้องหยุดเดินก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ย้าย
ขอเข้าไปนั่งก่อน
แล้วมันไปทางไหนล่ะเนี่ย
เออไปทางไหน
ทางตรงอ่ะ
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย อิ่มตรงมาอีกอิ่มตรงมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแล้วหนูไปไหนนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
โดนโดนโดน
ช่วยอีก
เดี๋ยวครับแล้วโยนอะไร
แล้วไป แล้วโต๊ะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ไม่แชมป์อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
หนู หนู อะไรวะอะไรวะ
โอ้ยโอ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยลูกมันเริ่มเลย เริ่มเลยโยนทิ้งไปจับโยนทิ้งจับยังไงอะ เดี๋ยวทำไมเนี่ย
ความวุ่นวายนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครเอามาใกล้ๆเนี่ยกูจะขึ้นเก้าอี้แล้ว
ตลกไม่ไหวแล้ว
อ่ะแชมป์ขึ้นแล้วแชมป์ขึ้นแล้ว
แชมป์หนึ่งสองสามแชมป์เปิดตาคนเดียวโอเคแชมป์รอดครับแชมป์มางานคนที่สองครับ
เอาเร็วใครเข้างานคนสุดท้ายนะ โอ้
สองสามโอ้เปิดตาโอ้เปิดตาได้เออ เดี๋ยวฟังเปิดตากลับไปที่ห้องเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ลูกโป่งเล็กลูกโป่งเล็ก
เล็ก ใหญ่มาก
พี่อย่าโยนขนาดนี้ไม่มีมือรับไม่มีมือรับ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะนั่งกันเหรอวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสามกิมเปิดตาครับ
อ๋อ
เออกิมรอดครับผมเหลือเรือฟางเรือฟางคนเดียวแล้วมึง เหลือเรือฟางเรือฟางที่นั่งมันอยู่นั่นเหรอ
ไหนอะหนูอยู่ไหนอะ
โอ้ยเรือฟาง
ตาโตมา
ไปแล้วไปไปแล้วไป วันนี้ผมเห็นนะครับว่าใครเข้างานสายสุดน้องเรือฟางนั่นเอง
โอ้ God
ตอนนี้ครับให้กำลังใจน้องเรือฟางเลยนะทุกคนนะ
เฮ้ย เตะเลยจะได้จบจบ
อุ้ย
วันนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำงานแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลย
หนึ่งสองเย้ รู้เลย โอ๊ยหนูจะเข้าไปยังไงอะ แล้วจะตบทำไมล่ะไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
นั่งมันมาอีกแล้วโอ้มันมีหลายรอบ
เรือฟางมีบทลงโทษใหม่ถ้าสมมติเรือฟางแต่งอีกสองรอบเรือฟางสามารถลากคนหนึ่งมาเล่นกับเรือฟางได้หนึ่งคน
เดี๋ยวงั้นหนูขอใช้ความพยายามของหนูก่อน
เฮ้ย
เออโต๊ะโต๊ะอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแกล้งเส้นชัยแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ถ้ามั่นใจนักนั่งครับครับ ไม่เริ่มใหม่
ถ้าแตกอีกหนูก็ลากคนอื่นไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
คนเดียวครับไป
โอ้ยทำไมมันยากเย็นจังเลยอ่ะ
ไปเร็วฟางไปเร็วเร็วหมดแล้วไม่มีแล้ว
ไปช่วยอ่ะลากไปเรื่อย
ยา วเตะเตะอะไรเหรอพี่
น่ากลัวเออมึงคิดว่าลูกโป่งเหรอ มึงหลอนไหมเนี่ย เรือฟางมีบทลงโทษใหม่ถ้าสมมติเรือฟางแต่งอีกสองรอบเรือฟางสามารถลากคนหนึ่งมาเล่นกับเรือฟางได้หนึ่งคน นั่งเก้าอี้แบบดีๆอ่านั่งแล้วหนึ่ง สองสามเปิดตาครับเอ๊
โอ๊ย ได้ทำงานแล้วค่ะทุกคน โอ๊ย ไอ้ช่างไอ้เด็ก
และวันนี้ครับคนเข้างานสายก็คือเรือฟางนะฮะทุกคนเจอคลิปหน้าครับอยากให้พวกผมแกล้งทีมงานอะไรก็คอมเมนต์บอกครับช่วยกดกด subscribe ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ